ให้ญาติโยมทั้งหลายครอบครัวทุกคน จงปราศจากทุกโศกโรคภัยสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายอย่าได้เข้ามาใกล้ ขอบารมีธรรมหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ อานุภาพหลวงพ่อพระประทานพร จงได้โปรดดลบันดาลแต่สิ่งที่ดีงามให้ก่อเกิดอายุมั่นขวัญยืนผิวพรรณผุดผ่อง กิจการงานเจริญก้าวหน้าสติคมกล้าปัญญาว่องไว แม้นคิดหวังสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันไม่เหลือวิสัย ขอเทพไทยผู้มเหสักโปรดจงได้ประจักษ์เล็งเห็นเป็นพยาน อนุโมทนาสาธุการ ดลบันดาลความปรารถนาที่ดีงามของสาธุชนทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ